สวัสดีค่ะ พบกับรายการช่างพูด วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเปลี่ยนความร้อนเหลือทิ้งให้มีประโยชน์ด้วย Heat Recovery ว่าแต่ Heat Recovery คืออะไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสมพงษ์กองจันเพชร เป็นรองกรรมการผู้จัดการอยู่ที่บริษัท Premium Equipment and Engineering ครับ ครับคำว่า Heat Recovery เนี่ย ถ้าแปลตรงๆก็คือการนำเอาความร้อนกลับมาใช้ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่อง Heat Recovery อาจจะเกริ่นให้เข้าใจสักนิดหนึ่ง ถ้าพูดถึง Heat Recovery ในระบบอัดอากาศ หรือในเครื่องอัดอากาศเนี่ย หมายถึงว่าเอาความร้อนที่เกิดจากการทำงานของเครื่องอากาศกลับมาใช้ ซึ่งน้อยคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ พลังงานไฟฟ้าที่เราใช้ในการทำงานในเครื่องอัดอากาศเราเนี่ยจะมีการสูญเสียและส่วนใหญ่เนี่ยที่สูญเสียไปก็คือพลังงานความร้อน ง่ายๆก็โดยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานไฟฟ้าเนี่ยสูญเสียไปในรูปของพลังงานความร้อน แล้วก็ความร้อนเหล่านี้เราก็ต้องมีการระบายความร้อนทิ้งไป ไม่ว่าจะเป็นด้วย Air Cool หรือ Water Cool ก็ตาม นั่นคือเหตุผลหนึ่งว่าถ้าเรามองกลับไปว่าเอ๊ะความร้อนเหล่านี้ถ้าเรานำมากลับมาใช้ประโยชน์ได้ ก็จะสามารถทำให้เราสามารถเซฟพลังงานได้มากเช่นกัน นี่คือที่มาของคำว่า Heat Recovery คุณสมบัติเด่นๆของ Heat Recovery ก็คือเรื่องของการเซฟพลังงานนะครับ ก็อย่างที่เราได้เกริ่นไปว่าความร้อนที่เกิดจากเครื่องอัดอากาศเนี่ยโดยปกติเราก็ต้องมีการระบายความร้อนตรงนี้ทิ้งไป ถ้ามองในมุมที่เราจะนำความร้อนกลับมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยจากความร้อนที่ทิ้งไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเราสามารถ recover หรือนำกลับมาใช้ได้ จะบางส่วนหรือเกือบทั้งหมดเนี่ยจะทำให้เราสามารถประหยัดพลังงานได้จำนวนมาก แทนที่เราจะใช้พลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานจากความร้อนอื่นๆ เช่นสตีมมาใช้เพื่อจะได้พลังงานความร้อนนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยเราก็สามารถจะลดพลังงานเหล่านั้นลงได้จากการใช้ระบบ Heat Recovery จากเครื่องอัดอากาศ จุดเด่นของมันก็มันเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งฮะตัวหนึ่งที่สามารถดึงเอาความร้อนที่เกิดจากการทำงานในเครื่องอัดอากาศมาใช้ประโยชน์ได้ หลักๆมันก็ไม่ได้มีเรื่องของการบำรุงรักษาอะไรต่ำมาก หรือว่าถ้าจะเรียกว่าไม่มีเลยก็ว่าได้ นี่คือจุดเด่นของมัน เอ่อ Heat Recovery แล้วเนี่ยจริงนอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยคือลดการใช้พลังงานแน่นอนว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการพูดถึงเรื่องของการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกที่จะทำให้โลกเราเนี่ยมันมีการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกที่น้อยลงนะช่วยลดภาวะโลกร้อนในอนาคต ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็มีนโยบายเหล่านี้ออกมากันมากขึ้นมากขึ้นงั้นการใช้ระบบ Heat Recovery เนี่ยก็จะมาช่วยเสริมอีกแรงหนึ่งนะฮะที่จะทำให้การปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกในภาคอุตสาหกรรมน้อยลงด้วยการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แน่นอนครับ เรามีระบบ Heat Recovery ที่ประกอบเป็นสำเร็จมาที่ Match หรือจับคู่กับเครื่องอัดอากาศในแต่ละรุ่น สามารถนำไปใช้ติดตั้งได้ทันที ครับแน่นอนครับว่าถ้าท่านไหนสนใจเกี่ยวกับระบบ Heat Recovery ในเครื่องอัดอากาศ ก็สามารถติดต่อกลับมาที่บริษัท Premium Equipment and Engineering ได้ ทางเรามีวิศวกรที่พร้อมให้คำแนะนำนะครับว่าการใช้ Heat Recovery เนี่ยจะคุ้มค่าอย่างไร มีจุดคุ้มทุนภายในระยะเวลากี่เดือนนะครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Heat Recovery คืออะไร เลือกใช้ Heat Recovery เปลี่ยนความร้อนเหลือทิ้งให้มีประโยชน์ ประหยัดพลังงาน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ดูแลรักษาง่าย เลือกใช้กับ Premium นะคะ และใน อี พี หน้าจะเป็นอะไร รอติดตามได้ในคลิปถัดไปเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย